เริ่มขึ้นมา ในสมาชิกในช่อง 300 วันนี้ก็ อาจารย์มาเองเลยอาจารย์น้อยนครสวรรค์เขื่อนแม่วงนะก็ตอนนี้อยู่ที่ฟาร์ม ป90นะ ก็หนึ่งในลูกศิษย์หนึ่งในบรรดาทีมงานของ 300 Betta Team แล้วก็วันนี้เนี่ยสำหรับคนที่อยากจะทำฟาร์มนะอยากจะ ดูแปลนในการทำฟาร์มว่า ทำฟาร์มเนี่ยด้วยท่อ PVC เนี่ยจะต้องทำยังไง ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า อาจารย์จะเริ่มตั้งแต่แผนยังไงบ้างเอาลองแผนให้รอบๆหน่อย
นี่นะคะจะทำเพิ่มพื้นที่ตรงนี้ค่ะ
ตรงไหนสวัสดีครับสวัสดีครับผมป90นะครับ
19 คนละค่ะ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
มันต้องอย่างนั้นสิ
ทำพื้นที่
ครับทำตรงนี้นะครับขึ้นสแลน
ตรงนี้ค่ะ
50% มาถึงตรงนี้ ก็จะมาถึงตรงนี้นะครับยาวเข้าไป
ให้ดูอีกมุม
เป็นสี่เหลี่ยมตามฟาร์มเก่าเลยนะครับ
อาจจะมินมันไปไหน
ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ดูกันไปมีอะไรก็สอบถามเข้ามานะครับ
ค่ะดูไปพร้อมๆกันค่ะ
อันดับแรกเลยที่เราจะต้องหาคือหาแนวก่อน ได้หาแนวนี่ก็มาพร้อมกับเหล็ก นะ สแลนเนี่ยกว้าง2 เมตรใช่ไหมพอเราทำ2ชั้นเนี่ยมันจะต้องกว้าง4 เมตรอ้าว4 เมตรนี่400ออกลงไปตรงนี้
ดีฟัง
อันตรงมา ทีนี้ก็ใช้เหล็กตัวนี้เป็นเหล็ก5 หุนตัดตรง1 เมตร เอาเข้าเนี่ย 30
อ๋อ
เฮ้ย
วัดให้ได้4 เมตรนะคะแล้วก็
ท่านเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเอาทุกแนวทุกร่องให้วัด2 เมตรหรือเมตร98แต่ถ้าเกิดว่าท่านจะทำ แถวเว้นแถวให้วัด4 เมตรเพราะว่าสแลน1ผืนเนี่ย มันกว้าง2 เมตรแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราต่อ2ผืนใช่ไหมเว้นแถวเนี่ย มันจะเท่ากับ4 เมตร
ใช้เชือกดึงแนวเสาต่อแล้วนะคะอันนี้มาเสาด้านในต้นแรก เสาด้านในต้นแรกนะคะ เดี๋ยวใช้เชือกดึงเอาไว้นะคะ
ถึงแนว
อุ๊ย
อ้าว
อาจารย์ save ปอด้วยค่ะอาจารย์
อาจารย์ค้อนพังอีกแล้วครับ
หลังจากเราได้ ฐานรากของเสาทั้งหมดแล้ว ให้เราเอาหมุด ดูแนวให้ตรงแล้วปักด้านนอกปักรอบนอกมาเลย สมอบกใช่ไหมมา เดี๋ยวอาจารย์จะบอก สมอบกหาได้จากบนบกในน้ำไม่มีไม่ต้องไปหาถ้าในน้ำมีก็เป็นสนิม เสร็จแล้วเนี่ยไอเนี่ยเขาเรียกว่าเหล็กข้ออ้อย5 หุน นะเนี่ยเหล็กป้องอ้อยนะเหล็กป้องอ้อยข้ออ้อยนะ5 หุน เส้นหนึ่งเนี่ยก็10 เมตรใช่ไหม เส้นหนึ่งก็10 เมตรตัดท่อนละเมตรสั่งที่ร้านตัดเลยซื้อเสร็จบอกว่าผมเสียค่าตัดให้ตัดให้ผมที ตัดท่อนละเมตรละเมตรละเมตรเสร็จแล้วเนี่ย ไปที่ร้านเป่า ให้เขาเป่างอให้อย่างนี้ ไปหาซื้อมันไม่มีขายหรอก ต่อไปเนี่ย เราก็ใช้ลวด มันเป็นลวดขาวหาซื้อได้ที่ โอ้ อันนั้นขายแค่หัวอย่างเดียวเลยไม่เอาเลยใช่ไหม อันนี้เนี่ยก็หาซื้อได้ที่โกโก้เฮาส์ไทยวัสดุหาซื้อได้ไปบอกเขาว่าลวดขาวเบอร์10เบอร์10ไม่มีเบอร์8เบอร์8ไม่มีเบอร์12มา
เบอร์5ได้ไหม
ถ้าไม่มีอีกไม่ต้องซื้อไม่ต้องทำ
เอาเบอร์5ได้ไหมอาจารย์ประหยัดไฟ
ได้เบอร์5ก็ประหยัดไฟไง อ้าว พอแล้วไม่ต้องไปแกะแล้วปัดโถ เดี๋ยวปัดยกโพเดียมทุ่มเลยไปทั้งหมด วิธีการปล่อยเลือด ปล่อยลวดเขาไม่ได้ปล่อยอย่างนี้เขาปล่อยอย่างนี้ เสร็จแล้วก็เจาะท่อ เอาท่อ2 เมตรมา แล้วเจาะถ้ามันมีปลายเอาปลายลงเผื่อวันหน้าอนาคตเราอยากจะต่อให้มันสูงขึ้นเราก็แค่ เอามาเสียบแบบนี้ มันก็สูงขึ้นแล้ว แค่นี้มันก็สูงขึ้นได้ไหม ถ้ามึงจะเอาสูงขนาดนี้มึงต้องปีนขึ้นไป เย็บระแลนเอง เสร็จแล้วเนี่ยหัวท่อนะหัวเสาเนี่ยต้องเจาะรู เจาะแค่ทะลุไปหากันก่อนแล้วตรงนี้ ถึงมาเจาะตอนข้างบน แล้วมาดูใกล้ๆ เอาลวดสอดเข้าไป
เดี๋ยวคนมองไม่เห็น
อ้าวสอดเข้าไปอย่างนี้ แล้วเสร็จแล้วยกเสาขึ้น อย่างนี้แล้วลูดไป
อันนี้เปาอาจารย์น้อยคิดถึงครับมาช่องนี้นี่เอง
อ้าวดึง สรุปกูทำคนเดียวทั้งฟาร์มเนี่ย เอาได้แล้วขึ้นเสาไว้ก่อน ตรงนี้ ดูตัวนี้ ตรงนี้เนี่ยเราต้องล็อกมันเพราะว่าถ้าไม่ล็อกเนี่ยเสามันจะปิ้น เสามันจะปิ้นได้เสามันจะดิ้นได้
มาดูขั้นตอนการล็อกนะคะ
นี่เรียบร้อย นะทำอย่างนี้ อ้าวนี่เรียบร้อยเวลา เราดึงใช่ไหมมันก็จะติดตามไปด้วยเลยพร้อมเห็นไหมอย่างนี้ แต่ต้องเป็นลวดเส้นเดียวกันนะ เป็นลวดเส้นเดียวกันยาวเลยนะ
หมดแรง ทำปมยึดเอาไว้นะคะสำหรับเสานี้ทำสองด้าน แล้วก็มาตรงเกลียวเร่ง
นี่แค่นี้เอง ตอนนี้เสามันก็จะแน่นขึ้น
สมอโบกยึดเอาไว้แล้วก็มาตรงเกลียวเร่งนี้นะคะแล้วก็ขึ้นมาตรงเสาตรงนี้ ทำปมที่หัวเสาเอาไว้สองด้าน แบบนี้นะคะ ต้องเป็นลวดเส้นเดียวกันนะคะ เผื่อเอาไว้หน่อยเอาไว้สำหรับทำตรงที่ยึดตรงนี้
การเย็บสแลน การเย็บสแลนนะดึงไอตัวที่อยู่ด้านในที่เราเย็บไว้แล้วเนี่ยเข้ามาคุมกับ ตัวคานหรือตัวลวดไว้ดึงมาคุมอย่างนี้แล้วหักทับไว้แล้วก็จับตัวใหม่ขึ้นไปซ้อนแล้วก็ทับไว้อย่างนี้ แล้วก็ดึงไปข้างหน้าให้ตึง ลวดเสียบเข้าไป ไม่ต้องขันให้แน่นแค่บิดพับพับหัวพับท้ายท่านี้ปั๊บจบแล้ว เหมือนเดิมดึงมา พับ จับตัวนี้ไปทบพับ ดึง แล้วก็สอดบิดพับหัวพับท้ายเท่านี้
แค่นี้ก็อยู่แล้วใช่ไหม
การที่เราจะทำฟาร์มจะทำตั้งแต่ฐานรากนะ ถ้าเกิดว่าเราจะทำฐานรากเนี่ยให้เราไปวัดหัวกับท้ายก่อนรอบนอกแบบนี้ สรุปนะอาจารย์สรุปแล้วนะ
มาค่ะ
ให้เราไปวัดก่อนใช้ปอก็ได้ใช้อะไรก็ได้แต่ว่าตลับเมตรต้องมีเพราะว่าสแลนหนึ่งผืนเนี่ยมันจะกว้าง2 เมตรเพราะฉะนั้นด้านนอก เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณวัดตั้งแต่แรกเลยนะตั้งแต่แรกเนี่ย ตั้งแต่แรกเสาแรกใช่ไหมถ้าเกิด ไม่มีอะไรเลยเป็นลานโล่งๆให้เราใช้สมอบกเอาแต่ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่เป็นยึกยึกอย่างนี้ก็ไปสมอบกด้านฝั่งที่มันไม่มี เสร็จแล้วเนี่ยให้เราวัดจากตรงนี้ มาถึงเสานี้2 เมตรนะมาถึงเสานี้2 เมตร ทุกๆ2 เมตรจะต้อง marking ไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องลงเสา2 เมตร4 เมตร6 เมตร8 เมตร10 เมตรแล้วก็12 เมตร12 เมตรเนี่ย เราจะใช้สแลนนะ1 ผืน2 ผืน3 ผืน4 ผืน5 ผืน และก็6 ผืนผืนละ2 เมตร12 เมตรพอดีเลย พอเราได้รอบนอกไปแล้วอันนี้ให้ใช้ปอเลยนะ พอเราได้แนวรอบนอกไปแล้วเนี่ยขึงตั้งแต่อันแรกไปจนถึง อันสุดท้ายในขนาดที่เราต้องการแต่ในที่นี้เนี่ยมัน12 เมตร แล้วก็ปักทุกๆเอาเหล็กตัวนี้ เหล็กข้ออ้อยตัวนี้นะ5 หุ่นเนี่ยปักลงไปเลยทุกๆ2 เมตรให้คุณปักลงไปพอปักเสร็จลงไปเนี่ยเหลือไว้ประมาณ30 เซน30 เซนให้คุณเอาท่อ PVC ขนาด2 นิ้วเรื่องของคุณเลยคุณจะเอา2 นิ้ว3 นิ้ว4 นิ้วอะไรก็แต่ว่า อยากจะให้เป็นท่อ2 นิ้วขึ้นไปเพราะว่ามันแข็งแรงและก็มาตรฐานหน่อยมันจะได้อยู่ทนทานกับเรา5 ปี6 ปี10 ปี20 ปีอะไรก็ว่ากันไป นะเสร็จแล้วเนี่ย ตัดตามความสูงที่คุณต้องการจะ2 เมตรในที่นี้เขาทำไว้2 เมตรจะ2 เมตรก็ได้3 เมตรก็ได้4 เมตรก็ได้นะครับในฟาร์มอาจารย์3 เมตร 50เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราเอาเสาลงมาสวมนะ จากพอเราปักไอ้ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยให้เราเอาเสามาสวมรอบนอกไว้ นะครับทุกๆ2 เมตรสวมไปเลย หัวก็ทำแบบนี้ท้ายก็ทำแบบนี้นะครับนี่เลย แล้วเสาแรก ให้เราดึงลวด เอามา เสาแรกนะพอเราขึ้นหัวท้ายเสานี้ไปแล้ว เนี่ยพอขึ้นหัวท้ายเสานี้ไปแล้วเนี่ยให้เราใช้ลวดตัวนี้สอด นี่ ให้เราใช้ลวดตัวนี้นะเป็นลวดขาวเบอร์10เป็นลวดขาวเบอร์10เจาะรูหัวตรงนี้ นี่เลย เจาะรูหัวตรงนี้นะหลังจากนั้นเนี่ยให้สอดลวดทะลุขึ้นไปนะทะลุไปเลย เสากลางคุณจะใช้กี่ต้น ให้ขึ้นเสา หัวแล้วก็เสาที่2ที่3ที่4ที่5ไปจนถึงเสาสุดท้ายนะครับ สอดรูไปเลยนี่ สอดทะลุไปเลยร้อยเหมือนเอา เราร้อย ร้อยอะไรเดีย สอดรูเหมือนเราร้อย เหมือน
ลอยได้ได้ไหมคะอาจารย์
ร้อยได้ร้อยได้ในเข็มอย่างนั้นเนี่ยร้อยไปเลยร้อยไปเลยร้อยไปเลย แล้วกลางเนี่ยคุณจะตอกไอ้นี่ก่อนหรือจะตอกที่หลังก็ได้เพราะว่า ขึ้นเพราะว่าเสาตัวนี้มันสามารถขยับได้เนี่ยแต่ว่าเสาตัวนี้เนี่ย มันไม่ได้รับน้ำหนักแต่มันมาค้ำไม่ให้ตัวนี้ตกท้องช้างทุกๆ4 เมตรเนี่ย ถ้าคุณจะใช้4 เมตรก็ได้5 เมตรก็ได้6 เมตรก็ได้ตาม ความเหมาะสมตามความเหมาะสมเพราะว่าเสาเนี่ยมันเป็นตัวช่วยค้ำไม่ให้ตกท้องช้างนั่นเองนะครับไม่ได้รับน้ำหนักตัวนี้ ด้านในส่วนตัวนอกนู่นทั้งหมดเป็นตัวรับน้ำหนักทั้งหมดเลย
นี่นะคะ ด้านนอก
ใช่รับทั้งแรงลมเสาตัวนอกนะเสาตัวนอกเนี่ยรับทั้งแรงลมนะครับ รับทั้งแรงดันจากลมรับทั้งน้ำหนักทั้งหมดนี่ นะครับแรงดึงแรงอัดทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่เสารอบนอกหมดคุณจะเห็นเลยว่าเมื่อกี้ที่อาจารย์ยกเสารอบนอกนะยกไม่ขึ้นเลยแต่เสาด้านในเนี่ยจะยกขึ้นสบายแต่ตอนนี้เนี่ยมันติด เหล็กข้ออ้อยที่เขาตอกลงไปในดิน นี่ เสร็จแล้วพอเราร้อยขึ้นอย่างนี้ ตรงหัวตรงท้ายเหมือนกัน ตรงท้ายก็เหมือนกัน ร้อยเหมือนกันในระหว่างที่ร้อยแล้ว ให้คุณดึงมาดูตรงนี้ ให้คุณล็อก ลวดด้วยนะล็อกลวดแบบนี้ ล็อกทั้งในและนอก กันท่อมันปิ้นวิ่งไปวิ่งมาพอคุณล็อกแล้วเนี่ย คุณจะต้องใช้ตัวนี้ต่อ นี่ เกลียวเร่ง คุณจะต้องใช้เกลียวเร่งและเสร็จแล้วเนี่ยมาตอก ด้วยสมอบกไอ้ตรงนี้จะเป็นห่วงนะแล้วก็สมอบก เสร็จแล้วเนี่ยพอคุณดึงอย่างนี้ครบทุกอันแล้วเนี่ย รอบนอกทั้งหมดนะที่เป็นสี่เหลี่ยมที่บอกไปเมื่อกี้มันจะแข็งแรงมากๆในระหว่างแข็งแรงมากๆเนี่ยทุกๆ4 เมตรเพราะว่า2 เมตรเนี่ย เราจะเว้นเสาไว้ไม่ให้มีเสา เพราะฉะนั้นทุกๆ4 เมตรคุณจะต้องมาร้อยลวดเหมือนกัน เห็นไหม ทุกๆ4 เมตรจะร้อยลวดแล้วก็ใส่เสาร้อยลวดแล้วก็ใส่เสาไว้นะครับ ทุกๆ4 เมตรร้อยลวดแล้วใส่เสาไว้ หลังจากทุกๆ4 เมตรร้อยลวดใส่เสาไว้เนี่ย พอด้านนอกให้เราขันเกลียวเร่งเหมือนเดิมให้เราดึงลงสมอบกแล้วขันเกลียวเร่งเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราจะได้ลวดที่มันตึงพอได้ลวดที่มันตึงปุ๊บเริ่มขึ้นสแลน การที่เราจะขึ้นสแลน เวลาเราจะขึ้นสแลนผืนแรก เวลาเราจะขึ้นสแลนผืนแรก ให้เอาสแลนสองผืนนะให้เอาสแลนสองผืนผืนบนเนี่ย ผืนบนเนี่ยอยู่ด้านบนผืนล่างไอ้ผืนด้านข้างเนี่ยอยู่ข้างเลยแล้วพับใส่กันแบบนี้ โดยการนะดึงตัวบนมาแปะมับเนี่ยมันจะมีลวดอยู่เห็นไหมดึงตัวบนเนี่ยมาทับที่ลวดอย่างนี้ ทับไว้อย่างนี้ แล้วเอาอีแผ่นเนี้ยประกบทับเข้าไปอย่างนี้ปั๊บแล้วเย็บ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ นะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรา พอเราเย็บเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดึงด้านล่างแต่ว่าไปทำตรงนู้นก่อน ถัดมาเนี่ยให้เราทำแบบนี้ พอเราเย็บด้านนอกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะได้สแลนหนึ่งผืนที่ห้อยๆหย่อนๆอยู่ ให้เรามาเย็บคู่ มันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยปลายสแลนเนี่ยนะเนี่ยขอบสแลนมันจะเป็นอย่างนี้ให้เราพับกบเข้าหากันอย่างนี้ นี่พับประกบเข้าหากันแล้วพับครึ่งอย่างนี้แล้วลวด สอดเข้าไปแล้วก็บิดสอดเข้าไปแล้วบิด ทุกๆจะ1 คืบจะ5 คืบอะไรเรื่องของคุณแล้วแต่ความถนัดของคุณเลยนะก็จะเป็นประมาณนี้นี่ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะได้สแลน2ผืนแต่เส้นนี้มันจะไม่มีลวดเห็นไหม พอเส้นถัดมาเนี่ยไอ้สแลนผืนเนี่ยมันจะมีลวดขึ้นมาทันทีให้เราขึ้นเหมือนเดิมตรงนู้น คือ ดึงสแลนผืนนี้มาประกบแล้วเอาสแลนผืนนี้ไอ้ไม้กบทับไปอีกทีหนึ่งสแลนผืนนี้ก็จะห้อย พอห้อยเสร็จเนี่ย ก็ให้เย็บเหมือนอีร่องที่สองก็คือเย็บประกบคู่ไม่ต้องใช้ลวดเห็นไหมไม่มีลวด แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอจะขึ้นอันนี้ ก็ทำตามแบบเดิมเดะเลยนะครับเพราะอันนี้มันจะมีลวดลวดเนี่ยจะเป็นคานตัวทำให้มันตึง ทีนี้พอคุณเย็บไปถึงท้าย พอเย็บไปถึงท้ายตรงนู้น ก็ให้ทำเหมือนกับตอนแรกก็คือเอาด้านข้าง เลาะยาวไปเลยแล้วก็จับประกบเย็บประกบเย็บมันก็จะเสร็จแล้วแล้วก็หลังจากที่เย็บดึงตึงแล้วเนี่ยก็มาไล่เก็บด้านตีนเหมือนที่อาจารย์ทำให้ดูตอนต้น
ด้านล่างนะคะ
ใช่เจาะรูท่อซะ เจาะรูท่อแล้วก็เอาสแลนดึงลงมาให้ตึงเท่านี้แล้วก็
พันลวด
บิดลวดเท่านั้นเอง หลังจากนั้นก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนี่ก็คือ ฟาร์มใหม่ที่ถ้าเกิดว่ามีเวลาทำจริงๆเนี่ยใช้เวลาอยู่ประมาณ10 ชั่วโมงเท่านั้นเอง นะใช้เวลาอยู่ประมาณ10 ชั่วโมงกับฟาร์มที่มีขนาดกว้าง12 เมตรยาว20 เมตร
20 เมตร
นะแล้วก็ใช้สแลนเนี่ยเบอร์ 50% คนงานทำนี่ก็ประมาณหลายคนอยู่เหมือนกันแต่ว่าไอ้คนทำ ไอ้ที่ทำจริงๆจังๆมีอยู่1คนนะครับนี่
ใครคะ
ไม่รู้
อาจารย์น้อยเองค่ะ ยกมือแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านทำกันหลายๆคนใช่ไหมแล้วก็ จะทำฟาร์มไอ้ที่มันขนาด12 คูณ 20 เมตรเนี่ยนะ แป๊บเดียวเองไม่ถึงวันเลยนะครับไม่ถึง24 ชั่วโมงเลยแค่ประมาณสัก10ชั่วโมงเผลอๆไม่ถึง10ด้วยเพราะว่าวันนั้นไลฟ์สดกี่ชั่วโมง
ไลฟ์สด3 ชั่วโมงค่ะ
3 ชั่วโมงใช่ไหมวันถัดมาเนี่ยอาจารย์มาทำอีกประมาณไม่ถึง2 ชั่วโมงเพราะว่ามันจะมืดแล้ว ก็รวมแล้ว5 ชั่วโมงแล้ววันนี้อีกประมาณ1 ชั่วโมง รวมแล้วประมาณ 6-7 ชั่วโมงเองนะเนี่ย
ค่ะ
เสร็จแล้วเรียบร้อย
ปออยู่ตรงแทงน้ำอาจารย์
ได้แล้วแต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไว้พวกกระป๋อง5 ลิตรนะ กระป๋อง5 ลิตร ถัง10 ลิตรอะไรพวกเนี้ยหรือขวดแบน 80% นะเหมาะแต่ถ้าอีหลอบนี้ ถ้าคุณเอาขวดแบนมาไว้ตายหมดไม่เหลือ ต้องใช้ถังอย่างนี้นี่
อยากพาไปดูถังนะคะ ที่จะใช้สำหรับสแลน 50% นะคะ
นี่เลย เอาออกเลยพอเลี้ยงเลย
ถังขนาดนี้นะคะ 66 ลิตร
สุดท้ายนี้แล้วนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์น้อยนะครับ และพี่ภรณ์คนสวยๆนะ ที่มาช่วยผมทำฟาร์มโอ้โหทำคนเดียวเลย แล้วก็มีผู้กองเต้นะครับ ชันชัย น้องเนสสุวดีนะครับ น้องมินแบ็คไลท์นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับพี่น้องชาวปลากัดนะครับ ที่กำลังจะทำฟาร์มนะครับ มีอะไรสงสัยทัก Facebook ปอเบต้าฟาร์มมาได้นะครับ สวัสดีครับ